สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าๆจ้าทุกคน วันนี้จอยจะต้มยำหัวปลาแซลมอนกับไอ้ ไอ้ เขาเรียกก้างเนาะมันจะมีเนื้อติดเยอะจอยหั่นเอาแบบเอาเนื้อติดเยอะๆจ้ะจอยจะเอามาต้มยำเพื่อนๆเอ้ยเข้ากับบรรยากาศหนาวๆมากเลย จอยจะต้มสามหัวจ้ะนะจอยซื้อมาสี่ตัวจอยอบตัวหนึ่ง นะกินไปกับน้องมงน้องไม้ช่วงไอ้นั่นละหลังจากคริสต์มาสละ อันนี้จอยก็เอามาต้มยำจ้ะ แต่ว่าขาดอย่างเดียวขาดอะไรรู้ไหมขาดผักชีไม่มีผักชีใส่ไม่เป็นไร อันนี้ก็คือเครื่องเทศจ้ะนะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแล้วก็ใส่ไอ้มะเขือเทศลงไปด้วย จอยก็ใส่เครื่องต้มยำของจอยก็เนี่ย ตาโลโบจ้ะมันเข้มข้นยี่ห้อนี้เข้มข้นยอมรับเลย แล้วก็เกลือเอาไว้ปรุงรสนะคะ จอยจะทำสองเมนูจอยจะทำไอ้นี่ด้วยวันนี้ทำไส้กรอกจอยไปซื้อ หมูสับมา ที่คอสโก้นะ อันนี้ มันสี่โลเกือบห้าโลอ่ะเพื่อนๆนะเนี่ยไอเนี้ยสี่โลเกือบห้าโลสิบเอ็ดปอนด์ยี่สิบเก้าพีจ้านะอันนี้ก็มันหมูนะคะมันหมูจอยก็ได้ หมักเครื่องเทศที่จอยตำอ่ะเพื่อนๆนะ จอยก็ตำเครื่องเทศให้มันดับกลิ่นคาวให้มันหอมสมุนไพรเดี๋ยวจอยจะทำจะจอยรอหุงข้าวให้สุกก่อนแต่ว่าจอยจะ ต้มยำหัวแซลมอนก่อนจ้ะทุกคนไอ้นี่เดี๋ยวจอยจอยค่อยหมักนะจอยก็จะค่อยผสมพอข้าวสุกอะไรเงี้ย รอให้ข้าวเย็นแล้วก็จะค่อยมาหมักผสมอะไรให้มันเข้ากันแต่ตอนนี้คือหมูไอ้มันหมูของจอยอ่ะ ไอ้ตรงที่ว่ามันมันเยอะๆบางส่วนอ่ะมันจะมีความเหม็น เหม็นกุยกุยเพื่อนๆนะ จอยเลยต้องเอาไอ้พวกสมุนไพรไปคลุกเคล้าทิ้งไว้สักครู่หนึ่งให้สมุนไพรมันเกาะกับไอ้มันหมูที่มันเหม็นกุยกุยอ่ะ นะให้มันดับกลิ่นกุยลงเพื่อนๆ <laughs> ให้มันดับกลิ่นกุยลงแล้วค่อยเอามันหมูบดที่เราซื้อมาผสมกันแล้วก็ใส่เครื่องปรุงเครื่องปรุงแล้วก็มายัดทรงยัดไส้อะจ้ะแต่ตอนนี้จะต้มหัวปลาก่อนมาทุกคนมาต้มหัวปลากัน
มาจ้ะเราก็มาต้มกันจอยก็จะใส่เครื่องแกงลงไปจ้ะเครื่องแกงต้มยำตาโลโบนะจอยชอบยี่ห้อนี้ทุกคนมันคือแบบว่ามันรสชาติมันกลมกล่อมจ้ะมันจะมีความเปรี้ยว เหมือนกับกลมกล่อมอยู่แล้วจ้ะเราไม่ค่อยไม่ต้องปรุงอะไรเยอะทุกคน จากนั้นจอยก็ใส่เครื่องเทศลงไปใส่เกลือใส่ผงชูรส ลงไปจ้ะจอยไม่ใส่น้ำปลานะทุกคนนะเพราะว่ามันจะคาวใส่แต่เกลือจ้ะทุกคนแล้วผงชูรสแค่นั้นแหละ จากนั้นก็เอาหัวปลาเอาส่วนที่ว่าเราแล่ไว้อะจ้ะทุกคนเอาลงหม้อ จอยขาดผักชีทุกคนถ้ามีผักชีนะมันจะหอมน่าดูแล้วก็ผักชีใบเลื่อยอะไรอย่างเงี้ย นะแต่ว่าจอยขี้เกียจไปห้างแล้วทุกคนเอ้ย จอยก็ทำเท่าที่จอยทำได้อะจ้ะเพราะว่าวันนี้จอยก็จะทำไส้กรอกด้วยจ้ะทุกคน ทำไส้กรอกข้าวอะจ้ะอีสานนั่นแหละแต่ใส่ข้าวอะจ้ะ จอยก็จะทำเอาไว้กินเพราะว่าเมื่อวานก็อย่างที่บอกอะ ไปไอ้คอสโก้เนาะก็ได้ไอ้หมูหมูบดมาสี่โลกว่าๆเนาะจอยก็จะทำวันนี้ก็กินข้าว เช้าของจอยนี่ก็สิบเอ็ดโมงพอดีจ้ะนะ กว่าจะทำเสร็จทำนู่นทำนั่นทำนี่เสร็จเพราะเมื่อวานนี้จอยก็ยุ่งกับหลายๆอย่างจ้ะ ลูกสาวก็เพิ่งกลับไปเมื่อวานเนี่ยจ้ะทุกคน แล้วลูกเพื่อนลูกเขามานอนค้างด้วยไงเนาะเขาไปดื่มกันที่ยอร์กทีเนี้ยเขาไม่ เขาแบบว่าไม่ให้น้องไม้อะ นั่งรถแท็กซี่มาคนเดียวทุกคนเขาก็เลยนั่งมาด้วยก็เลยมานอนค้างที่บ้าน กว่าเขาจะกลับกันนู่นก็ตอนที่วันน้องไม้ พ่อไปส่งที่ ไอสถานีรถไฟที่เมืองยอร์กอะจ้ะทุกคน ก็อยู่จนจนถึงเย็นๆนะจ๊ะ จากนั้นจอยก็ไปคอสโก้กับเพื่อนจ้ะทุกคนไปซื้อนุ่งซื้อเนื้อซื้อของที่แรกว่าจะไปซื้อปลาทับทิมมาทิ้งไว้ มันหมดเพื่อนๆนะเลยไม่ได้เลยก็ได้ได้เนื้อสัตว์มาแทน ก็เลยได้ไอ้เนื้อเขาเรียกอะไรนะ หมูสับอะจ้ะหมูบดหมูสับเอามา นึกอยากจะทานไอ้เนี่ยเพื่อนๆไส้กรอกอีสาน อยากทำกินเองอะนะมันได้เยอะดีไม่ใช่อะไรหรอกซื้อเขามันก็อร่อยอยู่แต่บางทีมันได้น้อยทุกคน อีกอย่างหนึ่งช่วงนี้ขนส่งก็ล่าช้าจ้ะมันก็จะติดขัดตั้งแต่ก่อนคริสต์มาสจนไปถึงปีหลังปีใหม่มันก็ยังติดขัดอยู่เพื่อนๆบางทีอะขนส่งเขาแบบว่าเขายังนำส่งออกไม่หมดอะไรประมาณเนี้ยจ้ะ กินข้าวเสร็จจอยก็มายัดไส้กรอกแต่ตอนยัดไม่ได้ยัดให้ดูนะเพื่อนๆนะเพราะว่าขั้นตอนมันยุ่งยงยุ่งยากอะจ้ะทุกคนแล้วจอยก็ไม่ใส่ถุงมือด้วยจ้ะไม่ถนัด พอเรายัดเสร็จเนาะจอยก็เอามาเอาเชือกผูกจ้ะ ผูกเสร็จจอยก็จะไล่ลมเอาไม้จิ้มฟันไล่ลมเขาออกทุกคน จอยก็จะเอาไว้ข้างนอกอะ ประมาณวันสองวันถ้าอยากเปรี้ยวมากก็เอาไว้จนมันเปรี้ยวน่ะทุกคนแต่ว่าส่วนใหญ่จอยจะไว้ประมาณสองคืนหนึ่งคืนสองคืน ถ้าหน้าร้อนอ่ะหนึ่งคืน โอเคอยู่แต่ว่าถ้าหน้าหนาวก็คงจะหลายคืนอยู่แหละทุกคน นะจอยก็มัดในสไตล์ของจอยจะทำในสไตล์ของจอย ก็ไม่ให้ชิ้นเล็กมากเพื่อนๆเออเราไม่ได้ทำขายเราทำกินเองไม่ต้องชิ้นเล็กมากเคยทำชิ้นเล็กอยู่มันก็สวยงามดีอยู่ละจ้ะ แต่ว่ามันเหนื่อยไงยืนนานละ ยืนทั้งวันเพื่อนๆกว่าจะทำนู่นทำนี่เสร็จหลายเมนูตั้งแต่เช้ามาเนี่ยก็ยังไม่ได้หยุดเลยเพื่อนๆจนนี้จนจะบ่ายโมงละ ก็ทำไปเรื่อยๆอยากกินจ้ะนะอยากกินก็ต้องหา หาทำกินเองนี่แหละ ถามว่าจอยเคยทำมา หรือเปล่าตั้งแต่อยู่เมืองไทยจอยตอนที่จอยอยู่เมืองไทยจอยทำกับข้าวไม่เป็นเพื่อนๆ จอยซื้อกินอย่างเดียวไม่งั้นก็แม่ทำนะคะ มาอยู่อังกฤษนี่แหละจ้ะถึงทำเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าสถานการณ์มันบังคับทุกคน อยากกินอะไรต้องทำเองต้องเรียนรู้ทำเองอยู่เมืองไทยมันหาซื้อกินได้ไงมันจะไปต้องทำทำไมอ่ะเพื่อนๆไม่ต้องไป หาเครื่องปรุงเครื่องปรุงไม่ต้องหาอะไรสักอย่าง เนาะอยากกินก็ มันก็มีให้กินอยู่แล้วเมืองไทยขอให้มีเงินซื้อนะพูดถึง อืมมีหลายเจ้าด้วย อยู่อังกฤษเนี่ยบางทีอ่ะมันมีอยู่คนขายแต่บางทีเขาก็ทำรสชาติเขาเนาะ แล้วราคามันก็ค่อนข้างจะแพงเพราะว่าก็อย่างที่รู้ๆว่าค่าครองชีพมันสูงอะไรมันแพงเขาก็ขายตามราคาที่ เขา จ่ายไปเขาต้องการได้กำไรอะเพื่อนๆพูดง่ายๆเหอะเนาะ นี่แหละจะ จอยถึงแบบว่าฝึกทำนู่นทำนั่นทำนี่เองอะ ถามว่าเก่งมาแต่เกิดไหมไม่มีใครเก่งหรอกเพื่อนๆเอ้ย เมื่อก่อนจอยทำมันก็ไม่อร่อยหรอกเพราะเรายังไม่รู้วิธีการทำเนาะ เราก็ทำประมาณ สามสี่ รอบนั่นแหละกว่าจะเราจะรู้ว่าเออสูตรไหนมันที่เรากินแล้วมันอร่อยอย่างเงี้ย บางสูตรอะ จอยไปดูใน YouTube อะ เขาก็ไม่ได้ว่าจะกินรสชาติเหมือนเหมือนเราไงเนาะก็อย่างที่บอกว่าคนเรากินไม่เหมือนกันรสชาติไม่เหมือนกัน แต่แค่ว่าเราอะไปดูวิธีตอนที่เขาทำ สักพักแล้วก็มาแบบ มาดัดแปลง นะรสชาติตามที่เราทานนะเพื่อนๆเราไม่ทานรสชาติเหมือนเขาเราก็มาดัดแปลงปรับปรุงดัดแปลง รสชาติที่เราอยากทานนี่ได้ก็ประมาณนี้จากนั้นก็จะไล่ลมนะเพื่อนๆนะไม้จิ้มฟันไล่ลมเขาออกเพราะว่าตอนที่ว่าเรายัดอะ จอยไม่มีเครื่องเอ่อทำไส้กรอกไงนะเครื่องที่ว่ายัดไส้กรอกอะจอยใช้มือนี่แหละมือกับไอ้ที่ว่าของบีบเค้กกับเพื่อนๆ ก็กว่าจะเสร็จก็ เหนื่อยนิ้วมากเลย นะ แต่ก็ทำไงได้ก็ทำอย่างนี้มาทุกปีทุกปีของจอยถ้าจอยอยากกินนะทุกคน ทีนี้จอยซื้อขิงมาเยอะจอยอยากจะกินไส้กรอก แบบใส่ขิงจ้ะถ้าไม่ชอบให้เปรี้ยวมากอะ เอาไว้แค่คืนเดียวข้างนอก จากนั้นเราไปย่างใน air fry หรือไปอบ แล้วก็มากินกับพวกจะกินก็บีบมะนาวใส่เอาอย่างเงี้ยจ้ะทุกคน นะแต่จอยเห็นขิงไงจอยเห็นขิงมันซื้อขิงมาก็จอยอยากจะกินไส้กรอกกับขิงอ่อนขิงแก่อะไรก็ว่ากันไปเหอะเพื่อนๆมันก็อร่อยคือเก่าแหละเนาะพูดถึงเนาะ นะจ๊ะ จิ้มเข้าไปให้มันแบบ อากาศมันออก ถ้าเห็นอากาศมันอยู่ตรงไหนก็จิ้มมันจะ นะบางทีอะพอหนังมันแห้งแล้วมันจะมองเห็นไอ้ตรงไหนที่มันมีอากาศอยู่อะจ้ะเราก็จิ้มมันไป แต่ถ้าหน้าร้อนเนี่ยจอยจะเอาไปตากแดดข้างนอกเลยนะเพื่อนๆเอาจอยไปห้อยอยู่หลังบ้านจอยอยู่ ฝรั่งเห็นเขาก็เขาเห็นจนชินตาแล้วแหละในการทำอาหารของจอยอะทุกคน เออเขามองเห็นจนชินตาแล้ว ก็ห้อยของจอยอยู่อยู่ในบริเวณบ้านเราเนาะ ไม่ได้ไปห้อยอยู่บริเวณบ้านคนอื่นนะ จอยก็ทำของจอยจอยก็ห้อยแต่ถ้าห้อยมันจะดีเพื่อนๆ หนัง หนังไส้กรอกอะนะ เขาจะแห้ง แล้วสีสันมันจะสวยงามมาเพื่อนๆ แต่ถ้าว่าไม่มีแดดนี่ก็ห้อยตามฮีตเตอร์จ้ะทุกคน พอให้แบบว่า หนังเขาแห้งๆหน่อยมันก็จะดูดีอันนี้มันหนังยังไม่แห้งหนังคือมันไส้สดไงทุกคน จอยก็ซื้อมาจากร้านเพื่อนพี่แอนดี้จ้ะนะเพราะว่าร้านเพื่อนพี่แอนดี้อ่ะเขาขายเนื้อสัตว์แล้วเขามีไส้เอาไว้ทำไส้กรอก
เสร็จแล้วจ้าทุกคน สี่โลนะคะรอให้เขาเปรี้ยวทีนี้ จอยก็จะเอาไว้ข้างนอกประมาณหนึ่งคืนนะคะ เอาไว้หนึ่งคืนแล้วก็ เอาใส่ถุงนะคะ เอาใส่ถุงไม่งั้นก็เราไปห้อยให้หนังมันแห้ง เอ่อเราจะมีที่ห้อยของเราเพื่อนๆเอาไปห้อยเอาไว้แล้วทีเนี้ย ไอ้ไอ้หนังอะหนังสดเนี่ยไส้สดๆที่ว่าเราเอามานำมาทำอะมันได้แห้ง นะคะนี่ ได้ประมาณนี้จ้า โอเค ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยจ้า ขอบคุณค่ะ บาย